เต๋าทีวีพูลแฉเพิ่ม พระเอกเกือบดัง วีรกรรมเยอะ ถือเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองและถูกพูดถึงไม่น้อย กรณีดีเจดาด้าออกมาพูดถึงพฤติกรรมของพระเอกตัวสูงคนหนึ่งว่าไม่ค่อยน่ารัก หลังเจอกันหน้าลิฟต์แล้วอีกฝ่ายไม่ทักทาย เดินล้วงกระเป๋าเดินผ่านไป ทั้งที่เคยเจอ เคยสัมภาษณ์กันมาหลายครั้ง จะว่าจำไม่ได้ ตนเองก็แต่งเต็มชุดออกงานมาพร้อม ดีเจอ๋อง แถมเพื่อนพระเอกที่มาด้วยยังทักตนเองด้วยตนไม่โกรธ แค่มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก อยากให้น้องปรับปรุง มันคือมารยาททางสังคม อยู่ร่วมกันกับคนในวงการเดียวกัน ไม่ได้อยากให้ไหว้ แค่พยักหน้าทักทายยิ้มให้กันเท่านั้นจะได้ดูน่ารัก อยู่ในวงการได้นานขึ้น โดยพระเอกคนนี้เป็นคนเดียวกับที่ดีเจมะตูม เจอเหตุการณ์คล้ายกันเมื่อหลายปีก่อนด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด เต๋าทีวีพูล นักข่าวบันเทิงคนดังก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ด้วยว่าพระเอกเกือบดังที่ดาด้าพูดถึง ทั้งเอเจนซี่โฆษณา และคนในวงการบันเทิง โดนกันมาหมดแล้วค่ะ วีรกรรมเยอะ พร้อมกับลงแคปชั่น โดนกันจนชิน เสียดายความหล่อดราม่าพระเอกที่ดีเจดาด้าพูดถึงมาแรงจริงๆ ติดตามกันไว้เลยนะคะ จะรีบมาอัปเดตให้ค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ